ต้องอัดหลายๆแนว
อะไร
ไอ้
เลบี้มอสอะไรจะโหลดเหรอ
ยังไง
จะโหลดเลบี้มอสเหรอ
นี่มอส มอส มอสอะมีลองพิมพ์ดู
ดู YouTube ดิ เลบี้มอสอะ
เนี่ย
ว่างแค่ไหนจะต้องมาทีม
ใครบังคับให้มึงอัดเท่าไหร่
ฮะ
โอ้ย ไอ้ทำไอ้ เกือบตาย ตอนไหน แม่งวันนี้จะสอนเราไหมนี่
ไม่ต้องสอนดีละไอ้คุณครูขยะเขาแล้วก็พอไม่ได้สอนแล้วมาสอนช่วยตั้งเยอะนะ
โอ้ย ใช่ สอนกูไม่ได้ติดแล้ว
ตอนนั้นแม่สอนพี่เราว่าไงอะไรชั่วอะไร
จริง ลิงก์ก็ไม่ใช่มี ลิงก์เขาไม่ได้เรียนเลย
อะไร
เรื่องนี้
มาให้หมดอะ
ไอ้เหี้ย
จะเรือยอชอะจะเรือยอชอะ
ได้ไหม
จะเรือยอช
หน้าตอนไหน
จะเรือยอชทุกคน นี่เกือบแตกเลย
ไป มา
โอ้ยเจ็บไปทั้ง ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของผม บังอาจ <laughs> เกินไปแล้วบางทีอะ เอ้ยเอ้า โง่อีโง่ยกกำลังสองอะขอบัก เอา ระยะไปคิดมันก็สู้ผมไม่ได้นะ หืม เราสู้ฝั่งมันยังไงอะ ไปสีแดงอะต้องไปสีแดงให้ได้ไม่งั้นเราสู้เขาไม่ได้ โอ้ลีฟาก ไอ้เหี้ย อะไรของมันอะ ตบหัน ทุกวันนี้เล่นยากมากอะ ฮะ
แชร์หน้าจอหน่อยดิเขาอยากว่าอะไร
เออมีคนอยากเห็นมันหวยอะไร แค่นี้
ไปมาแม่งจะไปแล้วเพื่อน
อย่าโดนเล่นเหรอ
เออ
เราขอแชร์จอให้เฮียเจ๊เด้อ
เอาลงไหมครับ
ไอ้เหี้ยฮะ เล่นไหมครับดิ คิดว่าเล่นโปเกมอนมั้ง มันแม่งถึงกลางมันเหลว มันจะบุกกับสีเราน่ะหรือเปล่า
น้องหมี โอ้โห ไอ้มึงลองอ่านแนว หลายคนก็ไม่ชอบแนว survival เอ้ย ได้เพื่อน
กูเล่นไม่เป็น
ไม่เคยเล่น survival หรอวะ
กูไม่ถนัดจบไหม กูเล่นไหมครับนี่กูได้เลือดพี่ตี้มาเต็มเลยเนี่ย
ทำไมมึงไม่เอาบอกแบบนั้นหรอวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยความบ้านี่มา <laughs> ไม่ใช่ละ
ส่วนใหญ่เขารีวิวกันแบบนั้นมากกว่านะ
ไม่ใช่แบบนั้นพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ไม่บางครั้งมึงก็ทำแบบนั้นไปเลยก็ได้เพื่อน วิวมอด
เลบี้ตูน เลบี้มา โอ้ยอ่ะอุ้ยเมื่อกี้มันรอดได้ไงครับเนี่ยไอ้มาดิ อะไร โอ้ยเหี้ยแรกกันนะ แรกกันทุกคน เมื่อกี้มันผมรอดได้ไงไม่รู้มันน่าจะติดบั๊กอะ
ไม่
เฮ้ย โอ้ผมรู้ไหมอะ แล้วโหมันแล้วมันได้อันตรายอ่ะ เอา เกิน
ไม่มี
ในมาหัว
กัน
อ๋อ
เนี่ย มีอะไรไหม
ชิบหายอ่ะ <laughs>
ไม่เล่น
ขอบคุณ
คนไม่มาวะ
หืม เก่งเกินนะครับ ไม่อยากบอก เป็นไงเจ๊เล่นโทรละ ถึงมาเล่น Minecraft ถึงคอมเองจะเปิด Minecraft ได้ เองก็ต้องมาฝึก fast bridge อยู่ดี ถ้า fast bridge ไม่เป็นก็ไก่อ่ะ รู้ป่ะ fast bridge ทำยังไง ถามก่อนแน่ว่า fast bridge เป็นยังไง <coughs> เจ๊ fast bridge เป็นไหมนี่ดูทำอย่างนี้ ถ้าเจ๊ทำ fast bridge ไม่ได้ก็นั่นแหละ ถ้าต่อไปสีนั้นนั่น โดนแลกกันผมมันไม่เจ็บอ่ะมันแบบ
ผมหามาครับผม
โอ้ยเฮ้ยกูยืนจุดที่มันเสียเปรียบเฉยๆหรอกไอ้สัส โอเค โอ้มีเวลานี้มีไปถามเที่ยว <laughs>
ตาม
ฮึบไม่อะเฮ้
ว่า
ศึกษาค่ะเพื่อนวิ่งงั้นอะมีโอกาสโดนไอ้เหี้ย
คือเอานะ
ผมมีวิธีชนะทุกคนดูนะ pro player เขาเล่นกันยังไงดู อะเต็งอะ มันอยู่ฐานเราใช่ปะเนี่ย ถ้าคนเล่นจริงๆจะคิดออกแล้วว่าควรทำยังไง เฮ้ย เนี่ยคนที่เล่นบ่อยจะรู้ว่า กับฐานอะแล้วก็ยาเต็งอะ เฮ้ยเหี้ยอ่ะไป 4 3 2 1ไปฐานอะ
ลอยโอ้
อ๋อมันไปไหนแล้ว แต่บอกว่ามันไปช่องให้บลกาไม่ใช่มันไปไหนแล้ววะ
ตัว ถูกกูเหรอเพื่อน มาเยอะ
อ๋อ อ๋อมันอยู่ข้างบนนะทุกคน รู้ละ อยากแค่รู้แค่นี้เราก็ปลอดภัยละเราก็
เดี๋ยวได้
ไม่จำเป็นต้องกลัวมันนะ มันน่ากลัวก็ไม่ เรามีดาบไปเนี่ยเรามีดาบไปเนี่ยเรากลัวอะไรวะ อะไรที่เรายิงแล้วโอ้ยเหี้ยไฟเหี้ย โห อะไรอะกลัว ครับ ถอยทีวิ่ง ให้เขาเดาทางเราไม่ได้อะเนี่ยให้เขาเดาทางเราไม่ได้ มาดิ เหี้ยดาบ นี่ไงเหี้ยเขาเจอดาบเราอะทีเดียวเขาแตกละเพราะว่ามันเป็นดาบ
เนี่ย
supreme sharpness 7อะทุกคนคิดดูแล้วกันว่าแรงไม่แรง sharpness 7อะเจ็ดแรงอะ ความคมแบบไอ้เหี้ยคมคมพี่เหี้ย แรงว่ะ กินยาเต็งอะฟาดเกาะเพชรอะ
ทุ่มมาก
แรงจัดเลยกินยาเต็งด้วยเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้ไม่กินยาเต็งหรอ กี้ไม่กินยาเต็งหรอวะ หดเกินเนี่ยนะ ชอบฝีมือระดับโลกอะโชว์ฝีมือระดับจักรวาลนะครับคนอื่นก็แค่ระดับโลก ผมมาระดับจักรวาลคุณจะสู้อะไรผมได้
เอาข้างหลัง
ฮะเนี่ยระดับโลกอะ เนี่ยระดับโลกอะ ระดับโลกอะ นี่ละผมมาระดับโลกเขาว่าแค่เราพวกเขาว่าแค่ระดับโลกผมมาระดับจักรวาลบอกไว้เลย โหดเกินอ่ะทุกคน เซฟ ไอ้เจ๊ดูอยู่ปะ
ดูเพื่อนกู
เอ็งดูอยู่ปะเนี่ย
กูไม่ได้ดูฟังกูไม่เล่น
เอาไอ้สัตว์กูสาโชว์ฝีมือโหดมึงก็ไม่ดู กูปวดหัวเลยเนี่ย ทำไมถึงอยากได้เลบี้มอสอ่ะ อยากได้เพราะเห็นเลือดอ่ะ
คืออะไรวะเพื่อน
เลบี้มอสมาเห็นเลือดซึ่งคน
บอกว่า
แบบโคตรโกงเลบี้มอส
อีมอส มึงบอกกู รันเกมกับอะไรของมึง
อ้าวมึงเห็นมึงบอกมึงอยากได้เลบี้มอสไม่ใช่หรอ
แม่งอยากได้เลดี้มากกว่า
โอ้โหพวกมึงกูไม่เคยเข้าใจวิน
รู้แหละว่าถ้ามึงแบบความรู้ต่ำเกินกูจะ
อะไรของมึงครับเนี่ย แล้วอยู่ช่องดินเนอร์อะไรอะไร
อยู่แล้ว
อะอะไร อยู่คนเดียว แล้วไงอะ แล้วไงแล้วไงแล้วไง อยู่คนเดียวแนะนำต่อสูงนะ ก็ต่อเอาไง ไอ้เหี้ยเอ้าคิดว่าไม่ล่วงละ ตุ่ม เกิน
เล่น เล่นนินจารีเจนมานาน
ไอ้เจ๊มันชอบเล่นขี้อะทุกคน
นะผม
เอาบุกเลยอะ เฮ้ยอ่ะนี่มันนั่งแบบสี่คนดีกว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่จริงๆก็แตกหมดนะฮะ เออเฮีย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ความจริงคือแตกหมดตีอะ บุกแบบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ สี่คนนะเก็บในเวลาสั้นนะ หดกินหดกิน อย่างที่บอก เด็กเล่นโต้ผมก็เคยตบมาแล้วแต่นั่นมันเมื่อก่อนไง ก่อนโหดตอนนี้กากอะ อะไรครับเนี่ย ปลาปลา ปลาลาปลาลา อะไรเราก็ต่อได้นี่ เฮ้ยเหี้ยอะไรเงี้ย ปลา
งงว่า ชื่อรัว คือแรง อันนี้วะ
เด็ด
แล้วมีกับตันอเมริ
พ่อจ๋า
กา
สีผมแตกแล้ว ฟัก ทุกคนเฮียกูโดนไม้กระติกตีตายไอเวน ไม้กระติกแห่งชาติ
ปลูกจริง
อะไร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 มึงอะไรมึงอะไร
อะไร ไม่เคยพูดกับเพื่อนเลยนะ
อะอะไร อะไรอ่ะ
ไม่เคยพูดคำหยาบกับเองเลยเพื่อน
ฮะเอาไม่ ให้กูเปิดคลิปไหม อาเจ๊กูเปิดให้กูเปิดคลิปนั้นไหม
ว่า
ฮะ
ได้
หลังไมค์เปิดหลังไมค์
ทำไม
<laughs>
แค่นี้
คลิปนั้นอ่ะเจ๊
ยังไม่ต้องเปิดคลิปมึง
เปิดคลิปไปเจ๊ใครอยากเห็นคลิปไปเจ๊แกพาคอมเมนต์หน่อยอะ
เนี่ย โคตรดวงดีเลยเปิดได้อีพิกอะ เหลือแล้วตอนนี้
มึงเล่นเกมอะไรอยู่
นี่
มึงเล่นเกมอะไรอยู่ เกินเกิน
ไม่มีเรา ถึงจะเล่นได้
ต้องอะไรนะ
ที่ ต้องหล่อเท่นะเดี๋ยวไม่ใช่
ต้องรอ
ที่มันไม่ได้ขาดเลย
ต้องเที่ยวมึงถึงจะเล่นได้
ต้องแบบทำถึงแก่นกลาง
ต้องเที่ยวมึงถึงจะเล่นได้ปะ
เกม
ต้องเที่ยวเจ๊ถึงจะเล่นได้
ได้ ชีวิตที่กูตกตกตก
งง
เดี๋ยวให้กูหลุดออกจากอาการความหล่อเท่ได้ไงวะ
หล่อเท่ก็ มันไม่เป็นความจริงนะทุกคนเจ๊มันไม่ไล่หล่อเท่อย่างที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นเด็กเหี้ยคนหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะ อ่าฮะ
เอาติเมตความหล่อ
คือ
เปลี่ยนอัลติเมทคือมังกรทองไหม
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้จ่ายนะ
ไปทำ ข้ามเองตลอดเวลาแสงเริ่มมาครับ
อ่ะ
ใหม่
ว่าไงวะเพื่อน
ยืนข้ามเองเวลาเข้าเหี้ยอะไรเพื่อน ไม่ได้หรอวะ
ฮะ เรื่องของมันนะ โอ้ยเหี้ย เอา กูขึ้นยังไงอ่ะ อ่าเหี้ย ใครตกมากูไม่รู้
อืม อืม อืม
เฮ้เฮ้ เฮ้บอย เอาไม่โง่ทุกคนเลย โดดมาเลยค่ะทุกคน อะไรผมไม่เข้าใจนิยามของคำว่าหล่อเท่ของไอ้เจ๊ล่ะ
นี่ก็มึงไม่ได้เข้าถึง
ไอ้เหี้ย
เลยอ่ะ เป็นสัตว์เลี้ยง
ไม่เข้าถึงเหรอ
อ่า
โอ้โหไอ้เจ๊พูดคำนี้เจ็บว่ะไม่เข้าถึง
เอ
ไอ้เหี้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะไม่เข้าใจเขา
อีบองกู
ใครอยากให้ผมทำคลิปแกล้งไอ้เจ๊บอกได้นะ กินยาเต็กนะ
หน้าที ไม่พูดอะไรวะ ไปฟังนิทานไหมเพื่อน ฟัง
<laughs> <laughs>
เออ
โทรครับ จิ๊ เจฟคุง เจ็บคออ่ะ โอ้ไม่นะฉันเป็นโควิดแล้วเหรอเนี่ย เออกูเป็นโควิดแล้วทุกคนโอ้ยเหี้ยระเบิด เพราะว่ามันดวงสวยอ่ะ เอ้ยชิบหายละรู้สึกว่ามันดวงดีจังเลยอะได้ไฟที่เท่ากับดวงดีนะ โอ้ดวงดีจังเลยดวงดีจังเลย เหี้ยไฟไหม้ ไฟไหม้โคตรจะดวงดีอะไอ้เหี้ย
ดี
ใช่ ช่วงนี้ดวงดีจังเลยอะ เนี่ยโดนไฟแช็กอะดวงดีจังเลยอะ โอ้โดนไฟแช็กดวงดีชิบหายอะไฟแช็กดวงดีชิบหายอะทุกคน เขาบูลลี่ผม ผมไม่รู้วิธีแก้อะเนี่ย ก็ทำไมเขาต้องบูลลี่ผมมา ทุกคน ทุกคนเขาบูลลี่ผมมาเลย ไปเช็คมันคือ โอเคอะบุกศักดิ์ศรีอะโอเคอะ เขาต่อปืนนี่ละนี่ตรงแหวนอะ1 2 3 4 5 เรียบร้อย1 1 2อีกคนอะ ผม อีกคนรอดอะที่แค่ผม
เอ้ยตบนี้กันนี้ไม่ได้เจอนี่หรอก
อะไรอะไร
หาที่ว่าทำคลิปแกล้งเขา
แล้ว
แก้แค้น ให้มันได้เลย
อืม เรียบร้อย
เพื่อนมันจะแกล้งกูจริงเหรอ มันจะแกล้งกูจริงเหรอเพื่อน
ฮะ
ผมไม่เคยทำร้ายกันมาก่อนนะเพื่อน
อิวอิวอ้าวอ้าวเหี้ยไอ้เหี้ยกูกรี๊ดเลยสัตว์ เหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยอยู่อย่างเงี้ยกูบอกกันเลย
มาเป็น
พี่หมา ไอ้เหี้ยกูกรี๊ดแตกอะสัตว์
อะไรอ่ะ
เออไม่ใช่ กูไม่ได้กรี๊ดแล้วก็แค่การแสดงครับทุกคน
เอาไอ้เหี้ย
มันแหลกอะ โอเคการแสดงเนอะ เราก็ต้องแสดงให้คนมาดูเราเยอะๆกูไม่ได้กรี๊ดเลยนะฮะกูไม่ได้กรี๊ดเลย
เบียร์
ไอ้เหี้ย ผมไม่ได้กรี๊ดเลยนะคะก็แค่การแสดง
แต่ก่อน
ไอ้เหี้ยกูต้อง
นะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เรา
โอเคนะต่อใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไป